ข่าวใหญ่ประจำวันนี้นะครับแมนยูแพ้นัดแรกแล้วนะครับแพ้ไบรตันนะครับวันนี้ก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับแฟนผีนะครับมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันจ้า
I was busy thinking.
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็พูดเรื่องเด็กผีแล้วกันนะครับแฟนผีก็อาจจะต้องเซ็งกันอีก1นัดนะครับเพิ่งจะนัดที่2ของฤดูกาลนะครับก็เมื่อวานพรีเมียร์ลีกนัดที่2นะครับแมนยูไปเยือนไบรตันแล้วก็ไบรตันครับเจ้าบ้านเอาชนะ2-1นะครับไบรตันนำก่อนนะนาทีที่32จากเวลเบกนะครับแล้วก็แมนยูนะครับอามัดเยโร่นะครับตีเสมอนาที60แล้วก็เป็นเจ้าเปโดครับมงนาทีที่90+5นะครับจบเกมไบรตัน2แมนยู1นะครับเดี๋ยวผมพูดสกอร์คู่อื่นด้วยกันแล้วกันนะครับไหนๆก็พูดแล้วนอกจากคู่แมนยูเนาะอันนี้เป็นนัดวันเสาร์นะสเปอร์ชนะเอเวอร์ตัน 4-0 นะครับพาเลซแพ้เวสต์แฮม 0-2 เซาท์แฮมป์ตันแพ้ฟอเรสต์ 0-1 นะครับฟูแล่มชนะเลสเตอร์ 2-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอิปสวิช 4-1 นะครับแล้วก็แอสตันวิลล่าแพ้อาร์เซนอล 0-2 นะครับทีนี้มาเข้าเรื่องแมนยูกันนะครับหลังจากแพ้เดี๋ยวผมดูไทม์ไลน์สถิติให้แล้วกันนะครับอันนี้รูปนะครับเกาหัวยิกๆเลยนะครับเพิ่งจะนัดที่2เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไทม์ไลน์นะเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Google นะครับ Google ฟุตบอลพิมพ์ว่าพรีเมียร์ลีกก็จะเจอพวกข้อมูลเหล่านี้นะครับรายชื่อเพื่อนๆหาดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะผมจะเปิดสถิติให้ดูแล้วกันสถิติมีไหม สถิตินี่ยิงลูกยิงนะครับไบรตัน14แมนยู11ยิงเข้ากรอบไบรตัน5แมนยู4นะครับการครองบอล48ของไบรตันแมนยู52นะครับการส่งบอล477นะครับของไบรตันแมนยู511นะครับความแม่นยำในการส่งบอลไบรตัน 85% แมนยู 87% นะครับฟาวล์9นะครับไบรตันแมนยูฟาวล์13ใบเหลือง1ใบครับไบรตันแมนยู2ใบนะครับล้ำหน้า แมนยูครับล้ำไป6เตะมุมไบรตัน4แมนยู4ครับก็ สูสีดูดีนะดูตารางกันหน่อยนะมาขนาดนี้แล้วนะครับ แมนซิตี้6แต้มไบรตัน6แต้มโอ้โหบี้กันเลยนะครับจ่าฝูง2ทีมนี้อาร์เซนอลก็6แต้มนะครับลูกผลต่างเนี่ยซิตี้ดีสุดนะครับสเปอร์4แต้มฟอเรสต์4แต้มลิเวอร์พูลยัง1นัดอยู่นะ3แต้มเวสต์แฮมนะครับมี3แต้มแบรนฟอร์ด3แต้มนิว3แต้มฟูแล่มแมนยูวิลล่า1แต้มนะครับ ไอ้3แต้มนะครับขออภัยแล้วก็บอร์นมัธ1แต้มเลสเตอร์1แต้มที่เหลือ ยังไม่มีแต้มนะครับเดี๋ยวรอวันอาทิตย์แข่งเสร็จก่อนนะครับแข่งจบหมดเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีแล้วมาดูข่าวดีกว่าของแมนยูนะครับมาดูข่าวว่ามีข่าวอะไรบ้างนะครับก็ ยับครับ เปิดโพสต์แรกมาก็เจอของบอบูครับโคตรซวยปอดแหกแมนยูแพ้ตั้งแต่เกมที่2นะครับ อยากอ่านก็เข้าไปอ่านเองแล้วกันนะผมอ่านแค่หัวข้อแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับก็นี่มีอีกคอนเทนต์อีกแล้วเผยคำพูดแม็กไกวสุดปัญญาหลังแมนยูเสียประตูให้ไบรตันสุดปัญญาหมายถึงแม็กไกวพูดว่าสุดปัญญาใช่ไหม ขี้เกียจอ่านน่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองดูอีกทีแล้วกันนะ ยังแก้ไม่ตกเทนฮาร์ดยอมรับแมนยูยังมีปัญหาเสียประตูนะครับเห็นแล้วครับช่วงท้ายเกม แกรี่รับสุดหดหูหลังเห็นผีแพ้ไบรตันแกรี่เนวิลแหละ นะครับยังแก้ไม่ตกเทนฮาร์ดยอมรับ แมนยู ชอบเสียประตูท้ายเกมก็ข่าวเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละ สำนักข่าวเขาก็เอามาเปลี่ยนวลีใหม่นะครับ ตัดเกรดแข้งแมนยูเมื่อวานนะครับก็ 5-6 กันเต็มเลยนะครับคะแนนนะครับ ไม่ 5 ก็ 6 อ่ะผีแดงโดนลิบประตูสำคัญก่อนถูกไบรตันปิดบัญชีท้ายเกมแมนยูมีพลิกนำก่อน 2-1 นะครับ แต่ว่าโดนลิบประตูไงซักเซ่ ไปตีเข่าลูกยิงของกานาโชครับโดนจับล้ำหน้าถ้าไม่ตีเข่านี้ก็เข้าแล้วนะครับดันแบบตัวยาวอ่ะแล้วลื่นอ่ะมันก็แบบชิบหายโดนเฉยเลยประมาณนี้นะครับซวยจัดนะครับ แล้วก็เป็นข่าวว่าไบรตันชนะนะครับนำฝูงต่อเทนฮากขู่ลูกทีมกลับไปต้องถูกซ่อมเรื่องเสียประตูออนฮัตนี่ก็เป็นไลท์เทนฮากเผยข้อผิดพลาดหลังแพ้นัดแรกนะครับโอ้โหข่าวเยอะมากข่าวแมนยูเยอะมากนะครับโอ้โหดูดิทุกคน Google ฟุตบอลอ่ะข่าวแมนยูทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นก่อนแข่งนะครับ ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวฝาก เสื้อบอลนะครับเด็กผีเด็กผี นี่เลยเด็กผีนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เป็นของ Shopee ร้านนี้ดีมากเป็นของแท้นะครับของแท้ที่ ไปซื้อจากช็อปนั่นแหละนะครับเป็นของแท้นะครับเป็นเกรดนักเตะนะครับ 2,000 กว่าบาทเสื้อแมนยูนี่ร้านนี้ดีมากนะครับแล้วก็ ร้านอื่นๆนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนี่เลื่อนลงมานะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ก็จะมีเสื้อ ลิงก์พวกนี้แปะไว้ให้เลยทุกคนนี่แปะไว้ให้นะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้แล้วก็มีลิงก์อื่นๆนะนี่ก็จะเป็นหมวดสีแดงๆเนี่ยสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับเข้าไปสมัครได้ใครอยากได้เนาะแล้วก็มีหมวดบ้านนะครับหมวดบ้านสินเชื่อบ้านนะครับสีส้มๆนี่เป็นรถยนต์นะครับ แล้วก็สีเขียวๆนี่อุปกรณ์กีฬาอยู่นี่ สีน้ำเงินนะครับ IT คอมพิวเตอร์มือถือนะครับจัดได้ที่นี่เลยนะครับสี น้ำตาลนี่รวมไว้หมดเบ็ดเตร็ดที่เหลือครับ ก็จะมี Shopee Lazada Top Big C C1 B2S Makro Trip.com ออนไลน์แล้วก็ iQIYI โอ้ยมีเยอะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ อยาก support กันก็เข้าไปซื้อของนะครับ ผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ โอเค จบครับ
I was busy thinking.